ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนความยากจนของเกษตรกรต้องหมดไปจากใจนายกอบจ.สกลนครนะ <laughs> จะบอกให้
สกลนครเป็นเมืองที่
มากมนเสน่ห์
บุญนำพาให้ได้มาอีสานถิ่นไกล เสียงแคนพินกินใจ
เมืองที่มากมนต์เสน่ห์คือ
สกลนคร
นายกอบจ.ใหม่หมาดป้ายแดงชูพงษ์คำจวงของสกลนครเน้นหนักจะแก้ปัญหาความจนของเกษตรกร
ปากท้องพี่น้องเราอิ่มได้ยังไงครับ
วันนี้ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับโดยผมดรชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ซึ่ง นโยบายที่โดดเด่นก็คือโครงการนอนนาแก้จนนะครับ โครงการนอนนาแก้จนก็คือการขยายเขตไฟฟ้าสู่ไร่สู่นาถนนหนทางสู่ไร่สู่นาและก็การบริหารจัดการระบบน้ำด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สกลนคร สิบแปด อำเภอ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านประชากร หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนนั้น มีความต้องการโดยเฉพาะภาคเกษตรนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคเกษตรทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายวันนี้จึงเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับสถานที่ที่จะให้ทุกท่านชมนั้นก็คือ เพื่อที่เราจะทำเป็นธนาคาร สัตว์หรือธนาคารพืชเพื่อให้เกษตรกรได้กู้ยืมแล้วก็นำส่งแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
อยากอยู่อยากกินอยากนอนถวายชีวิตไว้ที่นี่ก็คือเมือง
สกลนคร
ขอให้สมมาตรปรารถนาประชาชีจะได้มีอาชีพและชีวิตชีวีที่ดีขึ้นขอรับ
ขอให้หายจนกันนะคน
สกลนครแต่สำคัญสุดอยู่ที่พี่น้องแหละครับจะนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนแม่นบอ
สกลนค ร แม่นแล้ว
เมื่อใดมาเมืองสกลนครก็บอกงามงอนว่าพี่รักจับใจ รักวิถีที่เรียบง่ายนั่นปไร เมืองธรรมะพระสดใสผมต้องไปสกลนคร ข่าวดีๆกับพี่คำรณดีใจกับคนสกลนครที่อบจ.เล็งเห็นปัญหาของท่านและบุกบั่นเข้าไปแก้ไขเด้อ <laughs> สิบอกให้เมืองธรรมะพระสดใสผมต้องไปสกลนคร